เมนูแซ่บไฟลุกวันนี้ก็นี่เลยพริกดองซอสเกาหลี ก่อนอื่นก็เตรียมพริกจินดาเขียว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม กระเทียมสี่เม็ดโชยุ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำส้มสายชูหมักข้าว แปดสิบ กรัม น้ำตาลกรวดผลึกทราย แปดสิบ กรัม น้ำเปล่าอีก สองร้อย กรัม ตอนแรกเราก็เริ่มจากการนำพริกมาล้างให้สะอาดก่อน จากนั้นตากให้แห้งสักพัก แล้วนำส้อมจิ้มให้เป็นรู ให้น้ำดองสามารถซึมเข้าไปในเนื้อได้ จากนั้นนำพริกใส่ไว้ในโหลแก้วที่เตรียมไว้ นำหม้อมาตั้งไฟใส่น้ำใส่โชยุน้ำตาลกรวด คนจนกว่าน้ำตาลจะละลาย จากนั้นก็สามารถนำซอสเทใส่โหลแก้วที่เตรียมไว้ได้เลย ไม่ต้องรอให้เย็นนะ จนซอสท่วม จากนั้นกดพริกลงไปด้านล่าง ใส่กระเทียมลงไปด้านบนของน้ำดอง จากนั้นปิดฝาให้สนิทนำไปแช่ตู้เย็นสักห้าวันก็สามารถออกมาทานได้เลย สุดท้ายนี้ขอกำลังใจเป็นหัวใจคนละดวงและฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ก็อะไร
ซอสปิ้งย่างตรา มิสเตอร์เค ซื้อทีเดียวครบเลยจบ
เอาไหน ดูเสื้อก่อน